เป็นไงล่ะ อึ้งเลย
เอ็งนักกีฬาทีมชาติ
ชาติไหนวะ
ชาติ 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 ชาติ
ชาติไหน
ชาติที่แล้วแม่น ชาตินี้ไม่แม่น ผม
เป็น
เป็น
แล้วเป็นใครอ่ะ
ผม
เป็นเพื่อนของลูกเจ้าของโรงเรียน
โอ้ย หมายถึงข้าสิ
หุยสั่งข้าวไปตั้งนานแล้วนะ ยังไม่มาอีก
ไม่ได้ต้มมาม่านะเว้ย3 นาทีได้ ใจเย็นดิ นี่ เอ็งดูตัวโน้นเป็นตัวอย่าง
กินเพื่ออยู่นะ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะประชาชนนะ
มันไม่ยอมเปิดซะด้วย ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร
แล้วเอ็งเป็นใคร
เอ็งเป็นใคร
ใคร
ข้าคือ ข้าคือ มองดูดีๆว่าข้าเป็นใคร
เป็นใคร
ใครวะมันเป็นใคร นี่ ก็แค่คนส่งข้าว
ไม่ใช่
แล้วเองเป็นใคร
ประธานบริษัท เฮ้ย เข้าใจไหมประธานบริษัทอะไล่พวกเองออกได้ง่ายๆนะเว้ย
อ่ะ เอาไป ไปเล่นตรงนู้นปะ
ไล่ประธานแบบนี้เลยเหรอ
เชิญกลับค่ะท่านประธาน
นะจำไว้นะกี่บอกกีแข็งแรง
ถือตะกร้าแล้วมีพลังเลย
อย่าบอกนะ
ข้าคือ
เฮ้ยนางเป็ดเราไม่มีลูกบาสเล่นเลยว่ะ
เดี๋ยวไปขอคนอื่นเขาเล่นเอาเราซีใหญ่
ซีใหญ่อะไรวะ
เส้นไง
เส้นเองใหญ่จริงว่ะ เส้นเลือดอะ
จะบ้าเหรอหมายถึงค่าเส้นใหญ่และค่ะไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย
แล้วเองเป็นใคร
ยังไม่ถึงซีนนั้น เฮ้ยนี่ เอ็งมาเล่นบาสเหมือนกันเหรอ
ข้าไม่ใช่รี่
แล้วเอ็งเป็นใครวะ
ใคร
เอ็งเป็นใคร
ข้าคือ คือ ใคร คือใครวะ
ข้าต้องถามเอง
ข้าคือ ข้าคือ นักกีฬาทีมชาติที่ปลอมตัวมาเล่น
ไหนเอ็งชูดให้ดูหน่อยสิ
เป็นไงล่ะ อึ้งเลย
เอ็งนักกีฬาทีมชาติ ชาติไหนวะ
ชาติ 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 ชาติ
ชาติไหน
ชาติที่แล้วแม่น ชาตินี้ไม่แม่น ชาติเนี้ยกำลังฝึกอยู่ไงไม่ต้องตกใจ มาเล่นกันนางเป็ด
ข้าไม่ใช่นางเป็ด
แล้วเอ็งเป็นใคร
วันนี้เดินตรวจรอบๆสอนอหน่อยดีกว่า มีใครทำผิดกฎหมายไหม
ตอดกว่าดีๆดี จะเสร็จไหมเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์เนี่ย
โธ่ว่าแต่ข้าแล้วเองอ่ะทำอะไรอยู่ แปง ทำดีๆเลย เดี๋ยวก็ไม่เสร็จ เดี๋ยวคุณครูมาตรวจ เดี๋ยวก็โดนว่าอีก
นานๆตอดจะเป็นคนดี
เอ้ยทำไวๆอย่ากินแรงเพื่อน
นั่นเด็กโดดเรียนหรือเปล่าอ่ะ เข้าไปสอบถามหน่อยดีกว่า ทำอะไรกันไม่เข้าเรียน
เฮ้ย ตำรวจ
ผมเป็นตำรวจขอตรวจสอบหน่อย ขโมยชุดคนกวาดถนนมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ขโมย และผมก็ไม่ใช่เด็กนักเรียนธรรมดา
หยุดอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปถามคนนู้นก่อน นี่เจ้าหนูมาทำอะไร ผมเป็นตำรวจ
มาบำเพ็ญประโยชน์ครับ
แล้วมีสิทธิ์อะไรขโมยชุดคนอื่นมาใส่
ก็บอกว่าไม่ได้ขโมย
มายืนรวมกันตรง นี่ Come on come on เร็วๆ
เห็นไหมตอด เอ็งอะทำตัวน่าสงสัยจนตำรวจเขาเรียกแล้วเนี่ย
น่าสงสัยตรงไหน ก็กวาดปกติอะ
พวกคุณทำไมไม่เข้าเรียน เดี๋ยวจับให้หมด อยากโดนจับไหม
ผมไม่ใช่นักเรียนธรรมดา
แล้วคุณเป็นใคร
ผมคือ
คือ
ลูกเจ้าของโรงเรียน
ใช่เหรอตอด ข้าเองก็ไม่ใช่นักเรียนธรรมดา
แล้วเองเป็นใคร
เป็นใครอ่ะ
ฟังให้ดิ ฟังให้ดี ฟัง ฟัง อุ้ยหัวกระแทกแล้วเนี่ย
ไม่พูดสักทีอ่ะ
แล้วคุณเป็นใครอะครับ
รอฟังให้ดีนะหมู
เอ้ยจ้า
ผม เป็น แล้วเป็นใครอ่ะ ผมเป็นเพื่อนของลูกเจ้าของโรงเรียน
โอ้ย หมายถึงข้าสิ
ถ้าพูดกระนั้นกันละก็ <laughs> จ่าก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนกัน
แล้วจ่าเป็นใคร
ไม่บอกปล่อยให้งง
อ้าว
มัวแต่เก๊ก
ระวังนะจ๊ะ
เท่โพดขนาดลงยังจับ
สนุกไหมครับประชาชนหนังสั้นตอน
ผมเป็นประธานบริษัทปลอมตัวมา ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
แพรรี่เป็นนักกีฬาทีมชาติอะไร
เอ็งนี่นักกีฬาทีมชาติไทยเลยเหรอ
ดูด้วยดิ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ